สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ และ topic ที่ไอจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า สายตาเจ้านายมองคุณ นะคะว่าสายตาที่เจ้านายมองคุณนั้นเป็นอย่างไร ไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าปกคลิปนี้ดึงดูดคุณอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกับไพ่สำรับแรกกันเลย ร้อนแรง เรื่องของการงานเนี่ย ไม่นิ่งเฉย เป็นคน active มีไฟอยู่ตลอดเวลา บุคลิก ความสามารถศักยภาพของคุณดูกลมกลืนกันนะคะ นั่นก็แปลว่าถ้าคุณ มีบุคลิกสง่างาม แต่งตัวสะอาดสะอ้าน ดูดีดูแลตัวเอง ตั้งแต่หัวจรดเท้า เป็นคนเนียบเป็นคนที่พิถีพิถัน นั่นก็แสดงว่าข้างในคุณไม่ต่างกันเลย คุณก็จะเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ทุกอย่างจะต้องเป๊ะเหมือนภายนอก งานละเอียดรอบคอบ เป็นคนถี่ถ้วนนะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา เหมือนกับ ถ้าเกิดเสื้อผ้าหรือกลีบกระโปรงนั้น แบบเป๊ะอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อาจจะ คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ ซักรีดเองก็อาจจะแปลว่าคุณก็จะพยายามนะคะ ให้แม่บ้านหรือว่าร้านค้าที่คนส่งซักส่งรีดเนี่ย คุณก็จะเลือกร้านที่เป๊ะนะคะ อย่างที่คุณคาดหวัง เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ มีความตั้งใจในการใช้ชีวิตดี มองไปถึงว่า ข้างนอกเป็นยังไง ข้างในก็เป็นอย่างนั้น เป็นคนจริง บางทีก็ดูเป็นคนแรงนะคะ มีบทดุบทโหดเช่นกันนะคะ ก็เวลาที่เขามอบหมายงานให้คุณแล้ว ก็จะสำเร็จตามเป้าหมาย เวลามีงานปาร์ตี้หรือว่างานสังสรรค์อะไรในบริษัทในออฟฟิศหรือว่าเป็นงานข้างนอกระดับส่วนภูมิภาคเนี่ย คุณก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่และยอดเยี่ยม ดูแลตัวเองนะคะ Wisdom ขึ้นมาเขาเป็นคนที่มีภูมิปัญญา มีปัญญาระดับสูงอะค่ะ มีสัญชาตญาณเฉพาะตัวคงความเป็นเฉพาะตัวของตัวเอง ไม่เหมือนใครดี สายตาเจ้านายมองว่าคุณเฉียบเนียบและคุณยังมีพลังบางอย่างที่ความคิดนะคะที่เป็นระดับภูมิปัญญาของคุณนะ มีความเฉียบคมแบบไม่เหมือนใคร ความสามารถแบบไร้ทิศทาง ความสามารถแบบ ไร้ทิศทางก็คือว่าเหมือนศักยภาพที่ มีพลัง สามารถที่จะจัดการอะไรได้ทุกวิถีทางแบบ ไม่สามารถกำหนด ตายตัว ได้ว่า คุณจะหยุดอยู่แค่นี้นะหรือว่า ความสามารถของคุณ มองว่าเป็นที่สุดแล้วแต่ว่ายังมีทิศทางอื่นที่ทำให้คุณได้เสาะแสวงหาหรือว่าหาคำตอบให้กับตัวเองได้เป็นคนที่ มีคำตอบ เป็นระบบเป็นขั้นตอนที่มาจากการพินิจพิเคราะห์จากตัวของคุณเอง ถ้าเกิดในระดับระบบ หน้าที่การงานหรือว่าขั้นตอนที่เขาวางเอาไว้เนี่ย คุณจะมองไปอีกอย่างหนึ่งแต่เป้าหมาย ก็ออกมาสำเร็จ เหมือนกับทุกๆฝ่าย ถ้าเจ้านายของคุณเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ขั้นตอนแต่แคร์แบบผลลัพธ์มากกว่าเนี่ย เขาก็มองว่าเขาปล่อยผ่านนะเขาชื่นชอบคุณมากกว่าเขา คือไม่ได้เปรียบเทียบคุณและผู้อื่นในที่ทำงานแต่ว่า ดูเหมือนวิธี ขั้นตอนกระบวนการของคุณจะแปลกกว่าคนอื่น เพราะว่ามีนกฮูกเนี่ย เป็นคนที่มีความฉลาดเฉียบคมทางด้านปัญญา ถ้ามีเป้าหมายเกี่ยวกับการเดินทางไปทางทิศเหนือ ทุกคนอาจจะอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ คนอื่นเขาอาจจะไปอีกทางหนึ่งแต่คุณเนี่ยอาจจะมีวิธีไปแบบแปลกที่สุดแต่ก็ถึงเป้าหมายในเวลาที่กำหนดไว้เหมือนกันเผลอๆถึงเร็วกว่าด้วยซ้ำดังนั้นถ้าเกิดเจ้านายของคุณเขา มองข้ามตรงที่ทุกคนมันมีความคิดมีกระบวนการในหน้าที่การทำงานที่แตกต่างกันไปเราไม่สามารถที่จะจับใครมาเรียงแถวหน้ากระดานแล้วก็ให้ทำทุกอย่างเป็นกระบวนการเสมอไปเนี่ยแต่ว่าขอแค่ผลลัพธ์เนี่ยได้เต็มร้อยเนี่ย ไอ้ก็มองว่า หัวหน้าเจ้านายคุณเขายอมคุณนะเขายอมให้คุณที่จะทำในลักษณะ ในรูปแบบของคุณ แต่คุณก็ต้องเหมือนต้องมั่นใจเช่นกันว่า คุณก็จะทำเป้าหมายได้ตรงตามที่ เจ้านายคุณตั้งไว้แต่ส่วนใหญ่แล้วจะสำเร็จนะดูเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่แอบชื่นชมคุณมีคุณลักษณะที่เหมือนกับเป็นคนที่เฉียบคมทางด้านปัญญา เป็นสิ่งที่มีเฉพาะบุคคลนะ แสดงว่าผู้อื่นเขาคงไม่ใช่ในลักษณะนี้แน่ ผู้อื่นเขาอาจจะมี เวลาทำอะไรต้องมีพรรคพวกมีทีมชอบเป็นทีมทำต้องระดมความคิด แต่ดูเหมือนคุณระดมความคิดกับตัวเอง กับสัญชาตญาณ กับความรู้ กับประสบการณ์ที่ตัวเองมีมา แล้วดูมีพลังใน สิ่งที่อยากจะทำนะมี passion ใส่เต็มมากกว่า คนอื่นเขาต้องระดมกำลังระดมทีมเพื่อที่จะออกมาเพื่อที่จะไปที่เป้าหมาย แต่คุณน่ะ มีความสามารถพิเศษมากกว่านั้นที่เหมือนสัญชาตญาณใช้สัญชาตญาณนำว่าน่าจะทำแบบนี้แบบนี้คุยกับตัวเอง คุยกับตัวตนภายในแต่เป็นช่วงเวลาที่คุณ สงบ เป็นช่วงเวลาส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลากลางคืนที่คุณจะได้คำตอบเหล่านั้นนะคะ อันนี้ไอ้ พูดในตัวของคุณนะคะแต่หัวหน้าเจ้านายคุณเขาก็คงไม่รู้หรอกว่าตอนกลางคืนคุณมีสมาธิสูงนะเขาเพียงรู้แค่ว่าคุณเป็นคนที่ชาญฉลาดมากนะเป็นคนเก่งมากแล้วเมื่อคนเก่งอยู่แล้วเนี่ยแล้วมี passion เนี่ยไฟเนี่ยลุกเนี่ย มีความมุ่งมั่น คุณก็ใส่การกระทำที่มุ่งมั่นของคุณ แล้วผลลัพธ์มันก็จะได้ในสิ่ง ที่คุณตั้งไว้ ก็แค่นั้นเหมือนคุณทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้ เป็นคนเจ้าปัญญา เป็นคนมีปัญญา ดูเหมือนรูปสวยรวยปัญญานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตาม คุณเป็นคนที่มองอะไรก็มองภาพรวม เป็นคนที่ไม่ได้กลัว หนาวเหน็บเลย ถ้าเขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว คุณก็ มองว่าฉันก็มีแจ็คเก็ตนี่ ฉันยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว แต่ว่าฉันก็มี อาหารที่มันสามารถให้พลังงานได้สูง หรือไม่ฉันก็เวลาฉันออกกำลังกาย ฉันก็ไม่หนาวหรอก ฉันสามารถให้ความอบอุ่นกับตัวเองได้ คุณจะเป็นคนที่ไม่กลัวคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะ แล้วคุณก็เหมือนสามารถเป็นคนที่อย่างที่ไอบอกเป็นคนที่ฮิวตัวเองได้ จึงไม่ได้สนใจ คำบางทีคำพูดหรือคำกล่าวของ จากที่เขาเล่าว่าหรือเล่าต่อๆกันมา มันทำอะไรกับคนยุคใหม่แบบคุณไม่ได้ คุณมีภูมิปัญญาเป็นคนที่มีปัญญาจริงนะ แล้วก็คุณจะเป็นคนที่ชอบฉะกับพวกที่เข้ามารังแกมาบูลลี่คุณ คุณไม่ยอมให้ใครมาบูลลี่คุณง่ายๆ ไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมา มันกวนประสาทคุณ ไม่ชอบแต่ว่าคุณถ้าเลี่ยงได้คุณก็เลี่ยงแต่คุณไม่ชอบแต่ถ้าทนไม่ได้คุณก็ อันดับแรกเหมือนก็จะแบบภาวนาก่อนถ้าเกิดว่าเคย มีความเป็น wisdom อะค่ะถึงจะเป็นคนที่เก่งแค่ไหนแต่ก็ยังมีความเป็นมีมนุษยธรรมก่อนที่คุณจะลงไม้ลงมือหรือว่าจะต้องแจ้งตำรวจหรือแจ้งหัวหน้าเนี่ยคุณก็ดูเหมือนจะแก้ไขสถานการณ์ด้วยตัวเองก่อน และคนที่เข้ามา จะมารังแกหรือทำร้ายคุณเนี่ย คุณจะชอบที่จะจัดการด้วยการมีจิตวิทยานะคะการทำให้เขาใจเย็นคือรู้ว่าต้นเหตุสาเหตุเขาที่เป็นแบบเนี้ยเพราะอะไรถ้าเขาเป็นคนขาดความรัก นะแล้วก็โดนรังแกมาแบบเนี้ยคุณก็จะเป็นคนที่ ให้ความจริงใจต่อเขานะช่วยเหลือเขาบ้าง คุณจะแก้ไขปัญหาโดยที่ไม่เอาตัวเข้าแลกแต่ถ้ามันหนักหนาสาหัสจริงๆคุณก็จะใช้ปัญญาเนี่ยแหละเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอได้คนคนนี้ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะมีพฤติกรรมแบบนี้คือจะมีหลักฐานจะมีขั้นตอนของคุณ แล้วก็บางทีนะถ้าคุณดูเหมือนคุณเป็นนักพยากรณ์ถ้าคุณสามารถอ่านไพ่ได้หรือเป็นนักพยากรณ์ได้นะคุณก็จะเปิดไพ่ช่วยสถานการณ์ของตัวเองด้วยเช่นกันมีนกฮูกแล้วมีไพ่มีสัญชาตญาณอยู่แล้วอะ แต่ไอ้สิ่งที่ว่าคุณจะดูดวงหรือแก้ไขสถานการณ์ของคุณไอมองว่าเจ้านายคุณรู้หรือเปล่าไอไม่รู้เขาอาจจะรู้ก็ได้ถ้าคุณเป็นนักพยากรณ์แต่ว่าถ้ามองแล้วเนี่ยเจ้านายเขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะยอมให้ใครมารังแกคุณง่ายๆหรอก แล้วก็คุณมีจิตวิทยาในเชิงสร้างสรรค์โดยการที่แก้ปัญหาด้วยนะคะดูเป็นคนลึกลับ ดูเป็นคนลึกลับแต่ไม่ได้ร้ายกาจกับใครแน่นอนนะคะดูไม่มีพิษมีภัยแต่ไม่มีใครกล้าที่จะยุ่งกับคุณด้วยการที่ดูแลตัวเองแบบตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนลูกนางพญาด้วยแม้แต่มุมสบายๆของคุณคุณไม่ได้เป็นคนที่ชอบเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับใครไม่สนใจเรื่องนินทาว่าร้ายไม่ได้คล้อยตามใครง่ายๆใครจะมาโน้มน้าวชักจูงชักชวนคุณคุณ ไม่ได้มีเวลาให้กับสิ่งนั้นเพราะคุณมีเวลาให้กับวันนี้ฉันจะทำอะไรวันนี้ฉันจะสร้างสรรค์อะไรอ่ะวันนี้ฉันจะ burn energy ของฉันแบบไหนดีอ่ะ จะใช้พลังงานไป ในแบบที่ สิ่งที่ควรจะเป็นว่าถ้าเราใช้พลังงานจากตัวของเราเนี่ยพลังสมองของเราเนี่ยเราจะได้อะไรออกมาเราใช้พลังสมองอะไรที่ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดกับตัวเองหรือกับผู้อื่นนะเพราะมันมีพลังของคนเจ้าปัญญาเหมือนคุณจะคิดแปลกกว่าคนอื่นในที่ทำงานเลย แม้แต่เจ้านายของคุณเองยังดูเคารพดูให้เกียรติคุณมากนะ เขาไม่ได้มองรูปร่างหน้าตาคุณ แบบว่าต้องเหมือนให้เกียรติเพราะว่าแต่งตัวดีไม่ใช่นะถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าเจ้านายเรามองเพราะว่า ให้เกียรติเราเพราะว่าเราแต่งตัวดีฉีดน้ำหอมที่ไม่แรงไม่ฉุนเกินไปอะไรแบบนี้แค่นี้เองเหรอไม่ใช่เขามองเห็น ความรู้ความสามารถการจัดการปัญหาเขามองถึง EQ ของคุณด้วยนะคะมากๆเลยไม่ใช่แค่ IQ อย่างเดียว IQ เขาเห็นผลงานของคุณแล้วนะคะ EQ ของคุณน่ะดีมากแล้วก็เป็นพลังงานที่แม้จะเวลาที่ทำอะไรที่ชอบ active ทุ่มเทนะคะ แล้วก็บุกลุยเนี่ยแต่คุณอย่าลืมว่าคุณมีพลังงานของความสงบแล้วก็พลังงานเย็นอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องอะค่ะ แม้จะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ไร้สาระแต่ก็สามารถ อยู่ได้ค่ะอยู่รวมกับเขาได้แต่ยังมีความสงบอยู่ภายในอยู่ตลอดเวลาส่งไปจะส่งคุณไปที่ไหนคุณก็ดูแลสถานการณ์นั้นได้แบบเรียบร้อยนะอยู่ในความสงบได้นะแล้วก็ 99.99% ถ้าตั้งเป้าหมายไว้นะผลลัพธ์เนี่ย ก็นั่นแหละค่ะเหมือนทองคำเลย 99.99% นะคะ ไม่อยากเสียคุณไปไหนหรอกนะเขามองคุณ มีปัญญาไม่ใช่เก่งฉลาดนะเป็นคนเจ้าปัญญาเป็นคนที่มีปัญญา เก่ง เก่งมองอะไรขาดนะคะ มองสถานการณ์ขาดแล้วก็ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าได้ดีนะคะอยู่คนเดียวได้สบายมากไม่มีปัญหาแล้วก็แต่อย่ามารังแกกัน เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะมีผลงานอีกด้านหนึ่งที่หัวหน้าคุณยังไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ทาโร่กันนะคะขอเป็นสำรับนี้แล้วกัน ขนาดไพ่ยังได้ Judgment นะคะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้คุณ born to be คุณมีลักษณะเป็น คนแบบไหนทุกวันนี้ที่คุณภาคภูมิใจในตัวเองอยู่เนี้ย <coughs> ขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นแบบนี้แหละเป็นคนที่เจ้าปัญญาแบบนี้แหละนิ่งๆแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ไปในทุกวันทุกวันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ทำงานเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องรอบข้างที่คุณได้มีการเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเนี่ย คุณคือบุคลากรที่ใช่ Judgment คือหัวหน้าคุณขอบคุณสวรรค์มากขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่มีพนักงานอย่างคุณนะ The Sun โอ้โห Judgment แล้วก็ The Sun ก็เอาอยู่นะคะ ได้ The Sun สำหรับนี้คือเป็นคนที่เอาอยู่ แล้วก็เอาเรื่องน่าดูบอกแล้วว่าอย่าดื้อในรังแกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครมาดื้อกับคุณหรือว่ามาพยศคุณเนี่ยคุณ เอาอยู่ ม้าก็เหมือนกับม้าหรือลานะ ลักษณะ <coughs> คล้ายๆที่ถ้าใครพยศคุณหรือใครบูลลี่คุณเนี่ยไม่มีสาเหตุแล้วก็มารังแกกันเนี่ย แม่ก็จะมีแสดงอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาเลยนะ ก็บอกแล้วว่า born to be ใช่ไหมมีพลังเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีพรรคพวกโดยไม่ได้ตั้งใจด้วย ใครๆก็อยากจะมาเป็นพรรคพวกนะ อยากมาเป็นเพื่อน อยากมาเป็นกัลยาณมิตร ดูมีพลัง ดูมีอำนาจด้วยนะคะ แต่คุณน่ะเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะอะไรกับใครมากกว่านะ อยู่ได้แป๊บๆนะคะมีเพื่อน ถ้ามีเพื่อนก็จะมีเพื่อนที่เจ้าปัญญาเหมือนกัน มีเพื่อนที่มีอายุมากกว่าเยอะด้วยนะคะ และคนที่มีอายุเยอะนั้นไม่ใช่แบบมีแค่อายุเยอะนะ แต่ต้องเป็นคนที่แก่ประสบการณ์ด้วย เขามองถ้าเกิดว่าเจ้านายคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะเนี่ย เขาจะชอบเรียนรู้งานให้คุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากตัวเขาเลยแหละ และก็ดูว่าคุณเป็นคนที่ เวลาที่ทำโปรเจกต์ทำงานใดๆก็ มีชื่อเสียง ได้รับรางวัลได้อะไรถ้วยเกียรติยศอะไรประมาณนี้นะคะ ได้ The Sun น่ะ แล้วก็แม้จะอยู่คนเดียว แม้จะทำโปรเจกต์คนเดียวก็มีคนมารายล้อมอะค่ะ อยากรู้ว่าทำยังไง หรือว่ามาอยู่ใกล้คุณแล้ว มีความสุข มีความสนุก แค่นั้นเขาก็มีความสุขแล้วคนรอบข้าง เดินผ่านอะไรอย่างงี้ <laughs> ที่ทุ่มนะ ไม่ใช่ทุ่มเทอย่างเดียวนะ ถ้าเกิดว่ามาทำร้ายมารังควานคุณหรือว่ามาคิดที่จะมาเป็นศัตรูกันโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไอ้แค่ ไม่ยอมให้อภัยหรือว่าเป็นคนที่เร้าหรือคือกัดไม่ปล่อยกับคุณเนี่ยคุณก็ สู้นะ คุณเป็นคนสู้คนแล้วเป็นคนที่ไม่ได้กลัวด้วยจริงๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะร้ายกาจจะเคี่ยวรากดินจะเคี่ยวคมขนาดไหนนะคุณ ไม่รู้ว่าแพ้ชนะแต่ขอให้ได้แบบสู้กลับนะ สู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับก็สู้กลับไปอีก เป็นคนดุด้วย แต่มีเหตุผลนะคะ Judgment the Sun Strength คุณได้ไพ่ใหญ่ มา3แล้วนะ จะมีพลังอำนาจขนาดไหน แล้วก็ได้ The Date เป็นพลังงานทาง เวลาที่คุณตัดขาดจากโลกภายนอกอะ เห็นคุณ เห็นคุณเป็นคนที่บางทีพลังงานของคุณเล่าเรื่อง สตอรี่ของคุณเล่าเรื่องชื่อเสียงของคุณความโด่งดังความดุความไม่กลัว ไม่ใช่คุณเป็นคนเสียงดังนะ มีพลังงาน The Death เนี่ยเป็นพลังงานของผู้ที่ อย่ามาเร้าหรือนะอย่ามา ทำอะไรที่ มันไม่ถูกไม่ควรตรงนี้นะเอาจริงนะเป็นพลังงานแบบนั้นนะแม้แต่เจ้านายหรือหัวหน้าคุณยังแอบกลัวความลึกลับของคุณหรือเขาอาจจะมองว่าคุณมีของอ่ะเป็นคนมีของอยู่ในตัวแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนตรงไปตรงมาดีแล้วเหมือนมีอะไรคุ้มครองคุณถ้าเกิดว่ามีอะไรร้ายๆคนที่ชอบมีเพื่อนที่ทำงานที่คอยรังแกกลั่นแกล้งคนอื่นนะใครเอาไม่อยู่นะคุณเอาอยู่ แล้วก็ เขามองว่าโหมดที่คุณจะไม่คุยกับใครหรือว่าโหมดที่คุณนิ่งเงียบอะคุณก็ เหมือนสายหลุดไปเลยอะเหมือน ชัตดาวน์ไปเลยนะคะไม่มีสัญญาณอะไรแบบนี้คือติดต่อไม่ได้ คุณจะให้เห็นในมุม ที่คุณมองว่ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสายงานเท่านั้นแต่ว่าเรื่องส่วนตัวใช้ชีวิตแบบไหน พ่อแม่พี่น้องทานข้าวแบบชอบทานอะไรเนี่ย เขายังไม่รู้เลยเรื่องส่วนตัวของคุณนะไม่มีทางที่ใครจะได้เข้าถึงเลย รู้แต่ว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีปัญญานะเป็นคนที่มีพละกำลังด้วยมีความเข้มแข็งทั้งกายและใจ น่าจะเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆอยู่สม่ำเสมอเขารู้แค่นั้นแต่งตัวก็ถ้าเกิดว่าที่ทำงานมียูนิฟอร์มคุณก็ประมาณนั้นแต่ว่า ตัวตนแท้จริงของคุณ นอกจากว่าจะไปปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์อันนั้นก็แต่งแบบมีกาลเทศะคือมุมสบายๆของคุณมุมแบบอยู่บ้านของคุณเนี่ยคุณทำอะไร ไม่มีใครรู้อ่ะแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแอดเพื่อนเข้ากลุ่มด้วยนะ เพื่อนน้อย แถมเพื่อนเนี่ย ไม่น่าจะในที่ทำงานไม่น่าจะมีเพื่อนเยอะหรอกแต่น่าจะมีเพื่อนที่แบบนอกวงการ <laughs> ขอใช้คำว่านอกวงการนะคะ เป็นคนที่อย่ามายุ่งนะคะอย่ามายุ่งอย่ามาอะไรนะสี่เหรียญแล้วก็เป็นลักษณะที่ ถ้าชอบอยู่คนเดียวนะ ถ้ามีอะไรที่มาอยู่ใกล้ๆลายล้อมหรือมารังควานไอ้มองว่ารังควานนะแล้วก็มาก่อความวุ่นวายนะคุณก็จะ มีความรู้สึกว่าอย่ามาตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยชอบความเป็นส่วนตัวไม่มีใครได้เข้าสู่โหมดของความเป็นตัวตนที่แท้จริงนะคะแม้ว่าเขาจะพยายามที่จะสืบเสาะหรือส่องโซเชียลนี่ก็จะเหมือนคนหลุดโลกไปเลย ไม่ได้อะไรจากคุณเลย ใต้สำรับของใต้สำรับยังได้ justice เลย เพราะว่า คุณเป็นคนที่เคารพสิทธิของตัวเองอะ ให้ใจตัวเองถามตัวเองอยู่ตลอดว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเหมือนเป็นคนจริงใจด้วยไงคะ Justice เนี่ยคือเจ้านายเขามองว่าเขา เนี่ยที่ไอบอกว่าเขาไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าใกล้คุณด้วยเหมือนคนเป็นคนที่ต้องมีสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่ตลอดต้องมีสมาธิกับตัวเองอยู่ตลอดหรือเปล่านะแต่ข้อดีตรงที่มันมีหลายอย่างมากที่ไอบอกมาแต่มันมีข้อดีตรงที่แบบมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งก็คือว่า เป็นคนที่ไม่เลือกใครแล้วก็ ไม่เลือกใครไม่เข้ากลุ่มแต่ ในสิ่งที่ไม่เอาใครไม่เอากลุ่มมันดีตรงที่ว่าไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกับใคร นะคะไม่ไปซ้ายไม่ไปขวามีความเป็นตัวของตัวเองมีจุดยืนฉันอยู่ของฉันอยู่อย่างนี้มีอะไรให้ฉันทำก็ส่งมาแล้วก็ส่งเครื่องมือมาด้วยแล้วก็ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว อย่างเงี้ยค่ะ แล้วฉันจะจัดการได้ ทิ้งอาวุธไว้ให้คุณคุณก็สามารถทำได้แล้วก็ไปจัดการกับหน้าที่ตรงนั้นได้แค่นั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อะไรเดี๋ยวบอกอะไรอย่างเงี้ย อย่ามาวุ่นวายกับฉันเนี่ยเหมือนกับเหล่านกเหล่าอีแร้งเนี่ยก็จะเหมือนกับเหมือนเพื่อนหรือว่าอะไรที่ชอบมาหลอกล่อคุณมาหยอกคุณในช่วงเวลาที่คุณแบบซีเรียสจริงจังเฮ้ยข้าจริงจังอยู่นะเว้ยออกไปก่อนออกไปก่อนปิดประตูให้ด้วยแล้วก็ปิดแปะให้ด้วยว่าอย่ารบกวนอย่างเงี้ยเหมือนนักวิจัยอะไรบางอย่างหรือว่า จะทำอะไรบางอย่างที่มันต้อง รวมพลังสมองของตัวเองเนี่ยนะคุยกับตัวเองเนี่ยแหละอย่าให้ใครเข้ามาวุ่นวายขอเวลาชั่วโมงนึงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าหิวเดี๋ยวออกเดี๋ยวโทรสั่งแล้ววางไว้หน้าห้องเดี๋ยวออกไปเอาเองคนที่ถ้างานไม่จบแต่เป็นคนที่ดูแลตัวเองนะไม่ใช่ว่าไม่ดูแลตัวเอง รู้ว่าควรทานเวลาไหนรู้ว่าควรดื่มเวลาไหนแล้วว่าช่วงเนี้ยขอแบบมีสมาธิกับตัวเองแป๊บหนึ่งเหมือนคนที่แก้ไขปัญหาแล้วคือต้องใช้สัญชาตญาณด้วยไงจึงหัวหน้าเขาคงมองว่า มีงานอะไรก็คือคุยกันดีลกันตรงนั้นอยากได้อะไรบ้างขอให้บอกนะแล้วก็ส่งให้แล้วก็ให้คุณไปจัดการเนี่ยง่ายมากเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีปัญญาแล้วก็ดีลงานด้วยง่ายมากเข้าใจง่ายมันเก็ตอะไรง่ายๆแล้วก็ทำมันออกมาได้ถูกใจเขาถูกใจนะคะ ถึงจะลึกลับซับซ้อนแต่เขาเคารพนะเพราะว่าความต่างเคารพในความต่างของแต่ละคนJudgment อีก หัวหน้ารู้สึกไอถามว่า นอกจากว่าสายตาที่เขามองคุณนะเขามองคุณแบบนี้แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่า คือใช่อ่ะ judgment เจอปุ๊บแล้วก็ถูกชะตาปั๊บคือถ้าเกิดว่า เขาสัมภาษณ์ด้วยตัวของเขาเองกับคุณเนี่ยนะ เขาอยากได้คุณไปร่วม ทีมตั้งแต่เจอคุณแล้วแล้วพอได้สัมภาษณ์งานกันก็รู้สึกใช่ยิ่งกว่าอีก ใช่ไปกันใหญ่ มีค่า มีค่ามากเลย มีคุณค่า เป็นบุคลากรที่ต้องดูแล แต่ว่าปล่อย คือปล่อยให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองนะ มีค่า ดูมีคุณสมบัติที่ดีมากๆเลย เท่าที่องค์กรนี้จะหาได้อะ วิญญาณ อุ้ย The Star คุณ อุ้ย หนึ่งถ้วยนะ มีความรู้สึกแบบ ลูกรักหรือเปล่า คุณเป็นลูกรักของเจ้านายหรือเปล่า เป็นคนโปรดปรานของเจ้านาย แต่อย่าเด่นนะ จะเป็นเด่นแบบคนอื่นเยินยอตัวเองจะดีกว่าเนี่ย The Star เนี่ย ไอมองว่าถึงแม้คุณจะได้ The Sun ก็คือ มันมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องสปอตไลท์ต้องส่องมาหาคุณด้วยตัวคุณเองแล้วเนี่ย คุณเป็น The Star ก็คือว่ามีความ รู้ว่าทุกอย่างมันก็เดี๋ยวมันก็มีขึ้นมีลงอะนะ The Star มีความเป็นแบบนั้นนะคะ ในไฟ ก็หัวหน้าเขารู้สึกว่าคุณมีตัวตนจริง คุณคือบุคลากรที่หาได้ยากในสมัยนี้ มีความรัก มีความปรารถนาดีให้คุณนะ ความรู้สึก มีแต่อยากจะมอบสิ่งดีๆให้ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายมากกว่า สิ่งที่ทำให้บริษัทแล้วก็เงินเดือนหรือโบนัสตามที่มนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งจะได้รับนะ เป็นคนที่ทรงคุณค่านะคะ ขององค์กรเลยทีเดียว เขารู้สึกดีกับคุณมาก ปรารถนาดี มีความรู้สึกดีให้ The Star ค่ะ คือเป็นพนักงานที่ อยู่ในใจ อยู่ในความทรงจำ ถ้ามีอะไรคือชื่อคุณต้อง pop up ขึ้นมา เอาคนนี้แหละ เลือกคนนี้สิ เอาส่งให้คนนี้นะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นคนที่เขานึก ถึงคุณเป็นคนระดับต้นๆเหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับแรนดอมนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ การดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็ Super Thanks ที่ไม่เบียดเบียนค่าขนมนมเนยของตัวเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ไอมาเนี่ยนะคะ ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ไม่ว่าจะทิศทางไหนก็ตามนะคะ ขอเป็นสิ่งดีๆ ไปโอบอุ้มไปคุ้มครองคุณนะ แล้วก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย ขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ไอขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ